อีกไม่นานก็จะเข้าพรรษาแล้ว
ไม่ไกลหรอกค่ะ
ใจนะโยม
เดินทางตามคำบอกเล่าของโยมมาจนเห็นปากถ้ำลักษณะเหมือนที่วิญญาณสองท่านบอกเอานาเหมือนอย่างที่ฝันเอาไว้ เสร็จแล้วตัดสินใจขออาศัยอยู่ที่นี่ เพื่อประพฤติปฏิบัติธรรมสักหนึ่งปี ท่านเคยตั้งจิตอธิษฐานขอบวชให้หนีหนี้ขา นับจากนี้ไปคงเหลืออีกสี่ปีก็จะครบยี่สิบห้าพรรษาแล้ว ท่านบอกว่าจะขออยู่ปฏิบัติธรรมเป็นกำไรของตัวเองอีกห้าพรรษาในช่วงห้าพรรษาจะไม่ขอพูดจากับใครเลยเพื่อจะศึกษาธรรมะให้ลึกซึ้งมากขึ้น ปัจจุบันก็เพียรทำหน้าที่ในพระพุทธศาสนา ห่มผ้ากาสาวพัสไม่ได้ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตในช่วงบวช ทำให้รู้ว่าชีวิตยังเป็นหนี้พระพุทธเจ้าอยู่ตลอดเวลาก็ต้องเผยแผ่พุทธศาสนาให้ยัง
เราฝันไป
อยู่ สามสี่ เดือน ช่วงอยู่กับหลวงปู่เต็มเกือบมีการเปลี่ยนแปลงครับในเรื่องของความคิดความรักกามารมณ์ เราไม่น่าเป็นนักปฏิศึกและก็ไปแต่งงานมีครอบครัว
นิมนต์ก่อนค่ะหลวงปู่
ปฏิบัติให้ครูบาอาจารย์ตำหนิติเตียน ก็เลยไม่ออกบิณฑหารก็ส่งข้ามมาที่วัดหินหมากเป้งบิณฑบาตไม่ฉันอยู่สามวันนั่งพิจารณาตามคำสั่งสอนเทศ แล้วก็ล่องโขงเรื่อยมาผ่านเชียงรีบลากลับไปจากวัดคืนนั้นเลยจะได้ไปเจอหน้าผู้หญิง แต่ด้วยความเป็นพระหนุ่มก็ยังไม่มั่นใจ อยากเดินทางไปเวียดนามแต่โดนทหารลาวจับตัวอีก จับคิดถึงหน้าผู้หญิงคนนั้นดูจากความสวยงามความแก่ความตายความเปื่อยเน่า
อายุวัณโณ สุขัง พะลัง
พระคุณท่านมาอยู่นี่
นานหรือยังคะ
อาตมาไม่นาน
เราสองคนแค่ผ่านมาเห็นอยู่
สมาธิ
จึงมีจิตเลื่อมใสที่ถ้ำแห่งหนึ่ง
อาตมาไม่รู้ชื่อถ้ำแห่งนี้
ดิฉันมีกิจพระคุณท่านต้องค้นพบถ้ำแห่งก็เร็วเสียจากพระคุณท่านจะท้อเสีย
ว่า ไม่ช้า
อาตมาให้สัญญาว่าจะหาถ้ำนี้ให้พบ
ก่อน
โยมทั้งสองไม่ต้องกลัวหรอก อาตมาจะทำตามสัญญา
ท่านจึงตัดสินใจออกธุดงค์หาถ้ำแห่งนั้นตามคำมั่นสัญญาที่ให้ไว้กับโยมทั้งสอง หลังจากเข้าไปปฏิบัติในถ้ำแห่งหนึ่ง สวดมนต์ทำสันก็ได้ยินเสียงงู ลืมตามองไปเห็นงู ชูหัวลองใจใกล้ๆ เห็นแค่หัวก็สู้ก็สู้ไม่ได้ ในที่สุดก็กันก็กินไป เพราะกลางคืนไฟฉายก็ไม่มี ก็เลยนั่งพิจารณารอจนกว่าเขาจะกินเรา
โมละเพเพทกาเยกายะ
หลังจากนั้น ท่านจึงขออธิษฐานสิ่งที่เคยทำผิดพลาดมา ให้เป็นเวรเป็นกรรมในตอนนี้ขอหมั่นเพียรในพระพุทธศาสนาจนตัวท่านเองหนวดเคราผมยาวรุงรัง เมื่อเดินธุดงค์เข้าป่าลึกที่ไม่มีผู้คน ท่านนั่งสมาธิอยู่ในถ้ำจึงเกิดสิ่งที่ไม่คาดฝันบังเกิดขึ้น หรืออาจจะเป็นมโนภาพปาฏิหาริย์ในการเข้าถึงธรรมผู้ตนหนึ่ง กลายร่างเป็นคนครึ่งพญานาค
ท่านพญานาคมีธุระอะไร
เจ้าเป็นใครกันหรือจึงกล้าหาญชาญชัยมานั่งในถ้ำอันศักดิ์สิทธิ์ของข้า
อาตมาเป็นพระภิกษุสงฆ์ เดินธุดงค์มาไกล มาเจอถ้ำแห่งนี้อาตมาจึงมาปฏิบัติธรรม
มันเป็นถ้ำของข้านานนับพันปีแล้วใครผู้ใดบุกเข้ามามันผู้นั้นต้องตาย
อาตมายอมตาย อาตมาจะปฏิบัติธรรม นำคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า เพื่อเผยแผ่ให้ประชาชนได้รู้กันต่อไป
ข้าเองก็ปฏิบัติตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเรื่อยมา แต่ไม่มีพระองค์ใดกล้าต่อกรกับข้า
ใช่อาตมาไม่กลัวเกรงท่าน อาตมาไม่ทำอะไรผิด อาตมาถึงไม่คิดหนีท่าน
ข้าขอนับถือท่านท่านเป็นผู้ถือศีลอันแท้จริงปฏิบัติธรรมในถ้ำของข้า
อาตมาจะแผ่เมตตาให้ท่าน
ข้าไม่รบกวนท่านแล้ว ขอบใจพระคุณท่าน
ท่านจึงเดินทางต่อไปเพื่อหาถ้ำในความฝัน เดินลุยน้ำลุยป่า ผ่านหลายถ้ำแต่ก็ยังไม่ใช่ถ้ำที่ต้องการ ยังไม่รู้ว่าถ้ำอยู่ที่ไหน และจะพบได้อย่างไร แต่ก็รู้ว่าเป็นสิ่งสำคัญมาก เพราะได้ให้สัญญากับดวงวิญญาณของ
หลวงพี่จำวัดอยู่ที่ไหนคะ
ผมไปจู่โจมไปแล้วครับ เขาคิชฌกูฏและทำให้ผมหายปวดหายเมื่อย ก็ น้ำมันของหลวงพ่อเขียนนะครับ สูตรดั้งเดิมนะครับ เจ้านายหายปวดหายเมื่อยสบายครับ ขึ้นเขาคล่องตัวเลยครับ
ไม่ยากเลยค่ะ หากคุณต้องการถ่ายทำมิวสิกวิดีโอ ไม่ว่าจะเป็นงานไหนๆ เรารับผลิตรายการทีวี
สงปู่เซิน
ทำให้ร่างกายและสุขภาพแข็งแรง
ดีจริง ๆ
ภาพยนตร์ สารคดี ถ่ายทำมิวสิกวิดีโอ ตัดต่อ และยังให้เช่ากล้อง ทั้งยังรับปั๊มแผ่นซีดีดีวีดี รับจัดงานเวที ดนตรี ดารา นักร้อง แดนเซอร์ ตลก
เสร็จงานนี้ก่อนไปฉันที่วัดก็ได้
สนใจติดต่อตรีเพชรนารายพันธ์ ยากเลยค่ะ หากคุณต้องการถ่ายทำมิวสิกวิดีโอ ไม่ว่าจะเป็นงานไหนๆ เรารับผลิตรายการทีวี